ที่ผ่านมาเคยทำความดีแต่ก็ไม่มีใครเห็น
แล้วอย่างนี้หนูจะมีวิธีแก้ไหมคะอาจารย์
ก็ต้องทำ
ทำศัลยกรรมมาเหรอคะ
ทำใจเหอะ ทำความดีต่อไปวันนี้ไม่มีใครเห็นวันหน้าก็ต้องเห็นความดีของเราเอง
หุยแต่มันนานนะคะรอไม่ไหวอะค่ะอาจารย์มีวิธีที่เร็วๆกว่านี้ไหมอะคะ
ก็ยกคิ้วให้มันสูงขึ้นหน้าที่การงานมันก็ได้สูง
ต้องหาแม่แรง
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ครับตาผมครับ
อ๋อเป็นอะไรล่ะตาเราอะ
ดูดูผมครับดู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 
อ๋อ ลักษณะของเราเนี่ยนะ มันติดติดขัดขัดยังไงชอบคน หน้ามันไม่โล่งไม่ลื่นไม่ยังอะไรเนี่ย ลักษณะของเราอะนะ ลองไม่ต้องใส่แว่นดูลองใส่คอนแทคเลนส์ดู แล้วหน้าที่การงานมันจะดีขึ้น
ปินปากกูแทบตายมาทักเรื่องแว่น
อาจารย์คะแล้วของหนูล่ะคะ
โอ้ยไม่ต้องเลยหยุดเลยเวลาน้อยไว้ขอขอขอดูก่อนอาจารย์ ผมผมทำงานอาร์ตไดครับ
ด้านศิลปะ
ครับผม
อยู่ที่การแต่งตัวแต่งตัวสีสันทึมๆทื่อๆซีดซีดแบบนี้มันไม่ใช่นะ มันไม่เหมาะกับบุคลิกเรา ไม่แก้ไม่ยากอันนี้แก้ไม่ยาก
ทำไงครับอาจารย์
เปลี่ยนการแต่งตัวให้มีสีสันฉูดฉาด เออชีวิตมันจะได้สดใสเหมือนสีเสื้อผ้า อย่างอาจารย์นี่ที่แต่งตัวชุดสีแบบนี้ก็เพราะอาจารย์เป็นหมอดู
ครับ
เน้นความลึกลับ เน้นความเข้มขัง ทุกวันนี้หน้าที่การงานของอาจารย์เนี่ย ก็ไม่มี ไม่มีว่างเลยทำงานกันทุกวัน
จะเว้นวรรคนานเดี๋ยวงง
ตกใจเลย
มีงานค่ะ ของหนูบ้างค่ะ
ของเรานะเท่าที่ดูแล้ว ไม่ทันแล้วล่ะ
ดวงหนูแกล้งไม่ทันแล้วเหรอคะ
อาจารย์ไม่ทันนัดแล้วดูไม่ได้แล้ว
หมดเลยอ่ะ
อาจารย์
ขอตัวแล้วกันขอตัวแล้วกันนะ
อาจารย์ผมไม่ไปส่งนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้องรีบไปต้องรีบไป
นะคะ
ดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยววันหลังค่อยมาดูใหม่สาว
ๆไปไปอาจารย์มาก่อน
นี่เล่น พี่ถามจริงนะ อยู่ดีๆโทรหาพี่ เอ๊ะมีปัญหาอะไรป่ะเนี่ย
โอ้ยจะมีอะไรแล้วครับพี่ ผมคิดถึงพี่อะอยากเจอพี่อะครับ
จริงๆอะ
จริง
มีปัญหาอะไรก็บอกพี่มาดีๆดีกว่า
เออ พี่ดูออกด้วยนะครับ
ทำไมจะดูไม่ออกวะ
คือ ผม ผมถูกแฟนทิ้งอะพี่
เข้าตีน แมลงสาบค่ะมันเข้ามาอยู่ใต้ตีนพอดีเลย เหยียบแบนตายเลย
ถ่างที่สุดอะ
เฮ้ย กับนุชเนี่ยนะเลิกกันแล้ว น่าเสียดายนะ คบกันมาตั้งเจ็ดปีแล้วนี่หว่า
ใช่ครับ เจ็ดปี เจ็ดปีที่ผมไม่เคยรู้เลยอะ ว่าเขาจะคบกับผมกับคนอื่นมาพร้อมกัน ผมให้ทั้งความรัก ความไว้วางใจ แต่สุดท้ายเขาก็หลอกผมอะพี่
เฮ้ยพี่เสียใจด้วยเว้ย
พี่ ไม่มีใครดีกับผม เท่าพี่ก๊อฟเนี่ยนะพี่
เอานะ พี่ว่านะยังไงซะ คนที่รักเติ้ลจริงๆอ่ะมันต้องมีอยู่เชื่อพี่ดิอย่าเศร้าเลยดีกว่าว่ะ
ใช่ นั่งอ้วนอยู่ตรงข้ามมึงอะ
แต่จริงๆนะอีก๊อฟนี่ไม่ได้เรื่องเลยแทนที่จะชงให้ตัวเองชงให้คนอื่นอยู่ได้
พี่หมอนคะพี่ก๊อฟคงไม่กล้าทำขนาดนั้นหรอกค่ะ
พี่ก๊อฟนี่เหมือนเดิมเลยนะครับ เวลาผมมีเรื่องไม่สบายใจอะไรเนี่ย พอได้คุยพี่ก๊อฟเนี่ย ผมสบายใจทุกครั้งเลย พี่ก๊อฟครับ ผมขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรวะ
เออ พี่ก๊อฟครับ คืนนี้ผมขอนอนบ้านพี่ก๊อฟนะครับ
เสร็จโจร
โจรอะไรเจ๊โจรที่ไหน
ร้านข้างๆอ่ะมันล็อกร้านดีขโมยเข้าร้านเอาเหล้าไปหมดร้านเลยไอ้จวบล็อกร้านดีๆนะเว้ยเดี๋ยวเสร็จโจร
แย่ค่ะแย่
เฮ้ยได้สิเติ้ลจะค้างที่ห้องพี่กี่วันก็ได้ไม่มีปัญหาเฮ้ยพี่น้องกันเว้ย
โอ้โห ขอบคุณมากเลยครับพี่
เฮ้ยตามสบายตามสบาย
ครับครับ
เอาละเว้ย ค้างกันสองต่อสอง บะบะโอ้บะบะแน่นอน
มันน่าโมโหไหมเนี่ยฮะ เจ๊เป็นผู้หญิงแท้ๆนะ ชวนผู้ชายหลอกล่อผู้ชายเข้าห้องกี่คนกี่คนนะไม่เคยสำเร็จเลยพี่ก๊อฟมันอยู่เฉยๆนะเป็นกระเทยอ้วนๆคนหนึ่งอยู่ดีๆก็มีผู้ชายมาขอนอนด้วยมันยังไง
มีคนเคยไปค้างกับเจนะผมจำได้ บะ บะโอ ไม่หาไม่เจอว่ะ
อะไรวะ
หาเหรียญเนี่ยเจ๊อ้าปากอีกแล้วเหรอ อ๋อ
โอ๊ยตายจริงน้องต่อจ๋าตรงนี้มีตู้ เอ ที เอ็ม พอดีเลย บอกเบอร์บัญชีของน้องต่อมาสิจ๊ะ
ทำไมล่ะจ๊ะจะโอนใจให้น้องต่อใช่ไหม อันนี้เนี่ยไม่ต้อง เพราะตัวหมอนั้นเล่นบ่อยแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดจะโอนรักให้เนี่ย โอนได้เรื่อยๆเลยนะเพราะว่าตัวต่อเนี่ยไม่ได้ใช้บัญชีสะสมทรัพย์ใช้บัญชีสะสมรัก
ปากเก่งนั่นนะเราเนี่ยไม่รู้ซะแล้วว่ากำลังเล่นอยู่กับไฟ พี่อย่าคิดนะ
โว้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย พี่ก๊อฟ
พี่ก๊อฟอะไรอ่ะขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไรกันคะเมื่อกี้เจอขี้หมาก็เลยขยงอ่ะ
เวอร์
จริงๆแล้วไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ
อะไรล่ะ
พอไปถึงห้องเขาก็เล่าเรื่องแฟนเก่าให้ฟังกันดิ
หยุดเลยตัดตอนฉันไม่อยากฟังตอนคุยกันอยากฟังตอนได้กันเป็นไงบ้าง
พี่หมอนคะเราอายุเยอะแล้วนะคะพี่ขา มันไม่ได้เป็นอย่างที่พี่หมอนคิดนะคะความรักของก๊อฟเนี่ยนะคะเป็นรักที่บริสุทธิ์ใจค่ะ ขอให้แค่ได้รู้ว่าได้รักเขา ได้อยู่ดูแลเขา แหมแค่นี้ก็มีความสุขเวอร์แล้วอ่ะ
นี่มันหนังคนละม้วนเลยนะวันก่อนยังล่าสว่างวินมอเตอร์ไซค์วันนี้กลายเป็นนางเอกหนังรักเกาหลีแล้วนะ
เออ
เอ้า
เมื่อกี้ยังบอกว่ามีความสุขอยู่เลยทำไมถอนหายใจล่ะคะพี่ก๊อฟ
แหมพี่ก็กลัวสิคะกลัวว่าสักวันหนึ่งถ้าเกิดว่าน้องเติ้ลเขารู้ว่า ว่าพี่ไม่ใช่ผู้ชาย แล้วถ้าเขารู้ว่าพี่ไม่ได้คิดกับเขาแบบพี่น้องแต่มันมากกว่านั้นเขาคงต้องโกรธพี่แน่ๆเลยอะค่ะ
ผมว่านะไอ้เรื่องนั้นเนี่ยพี่ก๊อฟไม่ต้องเป็นกังวลหรอก เดี๋ยวเขาก็ต้องรู้อยู่ดี
เอ้า
นี่ความลับมันไม่มีในโลกดูอย่างพ่อพี่สิพยายามปิดแทบเป็นแทบตายสุดท้ายพ่อก็จับได้ใช่ไหมว่าพี่เป็นกระเทย อีกไม่นานเดี๋ยวคุณเติ้ลเขาต้องรู้แหละว่าพี่เป็น
ตุ๊ด
อืม
แล้วพี่ควรทำยังไงดีคะน้องต่อ
พี่ก๊อฟคะถ้าเป็นทิพย์นะคะทิพย์จะบอกความจริงกับเขาค่ะจะสารภาพความรู้สึกของเราว่าเรารู้สึกกับเขายังไง พอใจเห็นด้วยกับพี่คิดนะคะ เวลาที่เรารู้สึกรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราไม่ควรมีเรื่องปิดบังเขารู้ไหมพี่ก๊อฟเพราะถ้าหากว่าปิดบังเราก็จะรู้สึกอึดอัด เป็นอย่างที่พี่ก๊อฟเป็นอยู่ตอนนี้ค่ะ
น้องต่อคะ
ฮะ
ถ้าเกิดว่าน้องต่อเป็นน้องเติ้ลแล้วพี่มาสารภาพความจริงกับน้องต่ออย่างเนี้ย น้องต่อรับได้ไหม
รับไม่ได้อะ
อ้าว แล้วจะให้กระเทยไปสารภาพกับเขาเนี่ยนะให้กระเทยไปตายชัด
ก็อย่างน้อยพี่จะได้ไม่ต้องรู้สึกผิดไงว่าพี่ปิดบัง ไม่บังเลยเนี่ย ว่าพี่ปิดบังเขาใช่ไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งนี่ผมกับเติ้ลเนี่ยก็คนละคนกันเพราะฉะนั้นอีกผลลัพธ์ของคำตอบต่างๆนานามันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
ๆเหรอ จริงไหมนุ
อย่าแม้แต่จะคิด
ใช่ ใช่จริง ๆ ด้วย ต่อต่อกับเติ้ลเนี่ยคนละคนกันกูจะพูดไม่ถูกอยู่แล้วไอ้ต่อมึงเนี่ย คือต่อกับเติ้ลมันคนละคนกันไงบางทีผลลัพธ์มันจะไม่เหมือนกันอย่างที่ต่อว่าแล้วบางทีผมว่า ถ้าเป็นเติ้ลเขาอาจจะกระโดดถีบพี่ก็ได้นะ
ใช่ช่วงที่เอวลอยๆหน่อยอ่ะ โอ้ บอกนะ
พี่ตัดสินใจได้แล้วค่ะ พี่จะสารภาพความจริงทุกอย่างกับน้องเติ้ล เราเข้าไป จะเริ่มตรงไหน
ไปไหนไปด้วย
ชาวบ้านเรียก กักตัวแม่
อย่างนี้ รักอย่างนี้
ไม่ไปแล้วครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อท่านคะไม่ต้องแปลกใจหรอกนะคะพอดีพี่หมอนเขาติดลูกค้าคนสำคัญนะคะก็เลยให้พวกเรามาต้อนรับแทน
ค่ะ
ไม่แปลกใจอะไรหรอกที่คุณหมอนไม่มา แต่ผมแปลกใจพวกคุณเนี่ยเป็นอะไรกัน นี่คิ้วเหรอเนี่ย ไปโดนแพงแม่แรงยกคิ้วเหรอ ถึงได้สูงขนาดนี้ คุณก็เหมือนกัน นี่เคราเหรอ แล้วเอามันขึ้นมาทำไม ไม่คันจมูกเหรอฮะ
ทันครับแต่ทนได้ครับ กูแล้ว กูแล้วกูแล้ว
จะไปเล่นตลกคาเฟ่ที่ไหน แต่งตัวสีสดไปหรือเปล่า
นิดหน่อยครับ
อืม ไม่เหมาะกับการทำงานในออฟฟิศเลยนะเนี่ย ลูกน้องคุณหมอนี่ทำไมมีแต่ประหลาดประหลาดแบบนี้ ไปดีกว่า
เออเดี๋ยวผมไปส่งเองครับท่าน
เออ ทั้งออฟฟิศ มีคุณนี่แหละปกติสุด ไม่ไหว
สวัสดีค่ะ
เชิญครับท่าน
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ ทำไปทำมาไอ้ตีได้หน้าคนเดียวเลยบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ก็ได้หน้าเป็นบอดๆมันนั่นแหละ
โอ้อุตส่าห์แต่งตัวตามอาจารย์เขาบอกแล้วไงไม่เห็นมันจะได้ผลเลยว่ารู้ว่าอาจารย์เขาไม่เจ๋งจริง
ไม่รู้อ่ะดูดิสาลบคิ้วนะเขียนคิ้วใหม่หรือยังไม่สูงพอเนี่ย
นิยมกูถามมึงคำได้ไหม
เออ
ไอ้ว่าพาผู้บริหารตกบันไดอ่ะ
พี่มีเรื่องจะสารภาพกับเติ้ลน่ะ
เรื่องอะไรครับ
เฮ้ย มายังไง
อยากรู้หนอนะคะ
เอ้า ไอ้นี่ด้วย อะไรวะเนี่ย ดูผู้หญิงดิ อะไรของเขาเนี่ย เฮ้ยอีนี่ ไปด้วย